ลินพร้อมแม็กโตโยต้านะครับ เป็นโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ตัวใหม่นะครับ ทีนี้โช้คตัวนี้จะมาพร้อมสปริงนะครับ มาพร้อมสปริงนะครับ ตัวนี้เราจะวัดความยาวของสปริงไปหาท้ายว่าความยาวเท่าไหร่เราจะหาค่าความสูงของโช้คให้อยู่ในตำแหน่ง standard นะครับ เราจะยกจะโหลดได้ครับ ใช้ตัวปรับนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกลียว2ล็อกครับ2ชั้น ตัวนี้คือคล้ายๆกับว่าต่อขามันยาวขึ้นนะสั้นลงแล้วแต่ถ้าหมุนเข้าก็สั้นลงถ้าหมุนออกก็ยาวขึ้นรถก็จะสูงขึ้นนะครับ
ช่างโจคะ ติดต่อรับคิวงานที่เคาน์เตอร์ด้วยค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวนี้ครับคือโช้คเดิมๆครับ โช้คเดิมๆนะครับ
ช่างนรินทร์คะ ติดต่อรับงานที่เคาน์เตอร์ด้วยค่ะ ช่างนรินทร์
โช้ค เดิมๆจะไม่มีตัวปรับนะครับ แต่โช้คใหม่ของเรานะครับ เป็น Profender ตัวใหม่นะครับ มีตัวปรับนะครับ ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งให้ FC นะครับ ก็ใส่โช้คเสร็จปุ๊บ ตามด้วย แม็กยางป้ายแดงยี่ห้อมิชลินนะครับ บอกเลยว่ายางตัวนี้โหสวยมากครับ เทพมากเลยครับ ยางป้ายแดงใหม่ๆเลยครับ เส้นสีตุ่มยังมีอยู่นะครับ เช้านี้ก็บรรยากาศค่อนข้างจะเงียบนะครับ ก็มี FC ก็มาดูยางครับ ยังไม่ทันได้เปลี่ยนเนาะแค่เข้ามาดูก่อนนะครับ วันนี้ก็มีแค่3คันนะครับ เบาๆสบายๆนะครับ วันนี้นะครับ ใครที่กำลังจะรถเข้ามาใช้บริการมาซ่อมนะครับ ก็มาได้เลยครับ เช้านี้ว่างครับ งานตั้งศูนย์ก็ว่างนะครับ งานตั้งศูนย์ก็ว่างนะครับ ปกติวันเสาร์นะครับ วันเสาร์งานจะเยอะนะครับ วันนี้วันเสาร์ค่อนข้างจะ เบาๆสบายๆช่างวัด เช้าเช้างานตั้งศูนย์ ไม่มีนะ เดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันปะ
กินข้าวแต่เมื่อคืนเมา
เอาละ
ไม่กล้ากินกับเขาหรอก
ต้อง ไม่ทำไมอ่ะ
โอ้เสียไม่ไถ่ชีวิตมันไว้
นะครับวันนี้ก็สบายๆครับ ใครกำลังจะเอารถเข้ามาซ่อมมาทำก็มานะครับเช้าๆครับงานตั้งศูนย์นะครับ ใครที่อยากจะตั้งศูนย์เช็คช่วงล่างนะครับ ให้มาตอนเช้านะครับเพราะงานเช้าๆช่างเราก็ชิลๆสบายๆนะครับ ถ้าเป็นช่วงสักเที่ยงก็อาจจะยุ่งนิดนึงนะครับ การซ่อมรถต้องใช้เวลานะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ วันจันทร์วันเสาร์วันอาทิตย์เปิดทุกวันนะครับ มาได้เลยนะครับ ร้านอยู่ที่ปทุมธานีถนนเชียงรากนะครับ ของพี่ทำอะไรบ้างเอ่ยสวัสดีครับ